เปิดตัวแล้วผู้ท้าชิง ทีเจ โดเฮนี่หลังจากที่เจ้า ทีเจ โดเฮนี่ได้เซ็นสัญญาร่วมกับแมทรูม boxing ยู เอส เอ พร้อมกับขึ้นป้องกันแชมป์โลกในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทของ IBF ครั้งแรกในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันสิบเก้า ที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นนิวยอร์กแม้จะยังไม่ปรากฏชื่อของผู้ท้าชิงเลยหากนับวันถือว่าใกล้เข้ามาแล้วทำให้พวกเราคิดว่าจะเป็นใครสำหรับเจ้าโดเฮนี่นั้นได้แชมป์เข็มขัดนี้มาจากการบุกไปชนะเลียวสุเกะอิวาสะด้วยการชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์ที่โกโลคุเอ็นฮอลล์ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสิบแปด ก่อนหน้านั้นเขาชกตัดเชือกชนะคะแนนไมค์ เรือไวกิ้งที่สวนลุมไนท์บาซ่ากรุงเทพมหานครล่าสุดนักชกไทยแห้วตามระเบียบโดยมีรายงานข่าวจากเว็บไซต์เมืองญี่ปุ่นว่านักชกญี่ปุ่นที่จะขึ้นชกกับทีเจโดเฮนี่นั้นก็คือเลียวเฮอิทากาฮาชิในวัย ยี่สิบแปด ปีจากเมืองโยโกฮาม่าเท็จจริงอย่างไรต้องรอวันแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง